สวัสดีครับ Dr. Team Slender Expert นะครับ เจ้าของเพจนั่งเฉยๆก็ ผอมได้นะครับ วันนี้ผมจะมาบอกเคล็ดลับ ลดพุงใน 3 นาทีนะครับ 3 นาทีแรกนะครับ ในตอนเช้า ให้คุณออกกำลังกายนะครับ การออกกำลังกายแค่ 3 นาทีบางคนว่ามันจะมีประโยชน์อะไร มันมีประโยชน์นะครับ มันมีประโยชน์ในเรื่องของการที่กระตุ้นให้ร่างกายนะ กระตุ้นการ burn ไขมันนะครับ โดยที่ร่างกายเราจะถูกหลอกนะครับ ให้ burn ไขมันตั้งแต่เช้าถึงเย็นเลยนะครับ บางคนบอกว่ามันจริงเหรอผมให้คุณลองพิสูจน์ดูนะครับ คุณลองไปวิ่งจ็อกกิ้งตอนเช้าแค่ 3 นาทีดูนะครับ แล้วคุณจะรู้สึกว่าตั้งแต่หลังคุณวิ่งจ็อกกิ้งมาอาบน้ำคุณจะรู้สึกว่าวันนั้นร่างกายคุณจะตัวเบาๆ คุณจะรู้สึกว่าคุณ active ทั้งวันเลยนะครับ แล้วคุณจะเห็นในสิ่งที่ผมพูดนะครับ โดยที่ผมไม่ต้องเอาทฤษฎีไม่ต้องเอาหนังสือมาอ้างอิงนะครับ 3 นาทีที่2นะครับ ให้คุณเลือก อาหารที่เป็นกับข้าวที่คุณชอบ 3 อย่าง ทำไมผมถึงบอกให้เลือก3อย่าง เพราะจริงๆแล้วศัตรูตัวฉกาจที่ทำให้คุณนั้นอ้วนขึ้นหรือมีพุงได้ง่ายก็คือ ข้าวสวยของเรานี่เองนะครับ มันจะเปลี่ยนเป็นไขมันชนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็สะสมตามรอบเอวของคุณดังนั้น การที่เราจะลดข้าวมันเป็นเรื่องที่ยาก แต่ถ้าเราซื้อกับข้าวมา 3 อย่าง คุณจะเสียดายนะครับ คุณจะกินมันจนหมดเลยนะครับ แล้วก็เหลือข้าวไว้นะครับ ทุกๆมื้อทำให้คุณเริ่มผอมลงง่ายๆนะครับ 3 นาทีสุดท้ายนะครับ ให้คุณไปมโนก่อนนอนนะครับ การมโนก่อนนอนเนี่ย เทคนิคของผมก็คือ คุณจะต้องใช้กฎของแรงดึงดูดนะครับ โดยอาศัยจิตใต้สำนึกนะครับ ในการช่วยผมใช้วิธีนี้มาตลอด ไม่ว่าจะเป็นการเรียนนะครับ การทำงาน การทำธุรกิจนะครับ ทุกอย่างนะครับ สามารถใช้วิธีนี้ได้หมด โดยการคุณมโนว่าคุณจะตื่นมาตอนเช้า คุณจะวิ่งออกกำลังกายอย่างมีความสุข เปิดเพลงที่คุณชอบ คุณนึกเลยว่าคุณอยากจะฟังเพลงอะไร เพราะเดี๋ยวนี้เพลงก็หาได้ตาม YouTube อยู่แล้ว ฟรีอยู่แล้วนะครับ แล้วคุณก็หลับไป แล้วจิตใต้สำนึกคุณนะครับ จะเป็นทาสของคุณเลย ในการที่จะ memory นะครับ ในสิ่งที่คุณมโนไปนะครับ 3 นาทีก่อนนอนนะครับ แล้วช่วยปลุกคุณมานะครับ เดี๋ยวนี้ผมเลิกใช้ โทรศัพท์ในการปลุกแล้ว ดังนั้นโทรศัพท์ผมจะวางไว้ที่ห้องแต่งตัวนะครับผม แล้วก็ตัวที่ช่วยปลุกผมคือให้จิตใต้สำนึกช่วยปลุกเราขึ้นมาในตอนเช้า ผมจะตื่นขึ้นมาทุกวันตอน 6 โมงนะครับ เพื่อมาออกกำลังกายทุกวันโดยที่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องใช้ มือถือแล้วนะครับ แล้วตื่นขึ้นมาเด้งเลยนะ รู้สึกเลยว่าสมองมันเหมือนสั่งเลยว่าถึงเวลาแล้วต้องมาออกกำลังกายนะครับ ดังนั้น 3 นาทีนะครับ ในช่วง3ขั้นตอนด้วยกัน คุณสามารถลองทำดูได้นะครับ แล้วคุณจะพบว่าคุณสามารถผอมลงได้ โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องออกแรงมากมายเลย ไม่จำเป็นต้องไปเข้าฟิตเนสมากมาย เพียงแต่ว่าคุณทำ3ขั้นตอนนี้อย่างเป็นประจำทุกวันนะครับ แล้วถ้าคุณอยากติดตามเทคนิคแบบนี้ได้นะครับ เป็นเคล็ดลับที่คุณอาจจะไม่เคยได้ยินที่ไหนเลย คุณสามารถเข้าไปที่เพจนั่งเฉยๆก็ผอมได้นะครับ หรือว่า Subscribe ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับ รักกันเยอะๆนะครับ อยากให้ทุกคนหุ่นดีสุขภาพดี แล้วก็อยากให้ทุกคนรักกัน สวัสดีครับ